ช่วยชีวิตทันใจได้ทุกเหตุสายด่วนปอเต็กตึงหนึ่งสี่หนึ่งแปด
ในประเด็นการสื่อสารข้อมูลของสถานการณ์ แนวทางการดำเนินงานและการตอบประเด็นซักถามค่ะสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ท่านนายแพทย์นนท์จินดาเวชรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ
เสียชีวิตสะสม สี่สิบ ราย การค้นหาในชุมชนนะครับ ห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้าราย
รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการจะได้เพิ่มเติมข้อมูลสถานการณ์ที่สำคัญของจังหวัดค่ะเรียนเชิญค่ะ
คือพี่พี่รู้ป่ะว่าในแคมป์คนพักคนงานนี้มีการติดเชื้อโควิดนะครับ
ไม่รู้เรื่องเลยครับผม
คือทางแคมป์ไม่มีการประกาศเลย
ไม่มีไม่มีแจ้งไม่มีติดป้ายอะไรเลย
พี่กลัวไหม
แต่ว่ากลัวไหมก็ เราไม่ได้อยู่ใกล้เขาเราก็ น่าจะปลอดภัยนะ
พี่อยากให้หน่วยงานลงมาตรวจสอบหรือลงมาดูแลไหม
ก็ ถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็คงจะดีอะ เผื่อคนผ่านไปผ่านมาเขาไม่รู้ก็ แล้วเวลาคนงานเขาไปซื้อของซื้อกับข้าวอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหม กลัวคนอื่น
ติดไปด้วย
ใช่ คนไม่รู้ก็ไม่รู้ เขาก็ยังไงเขาก็เดินมาแต่ทางนู้น
อ๋อ
เวลาเข้ามาเขาไปซื้อกับของกับข้าวอย่างเงี้ย
อ๋อครับ ก็อยากให้ อยากให้หน่วยงานราชการเข้ามา
ใช่จะมีหน่วยงานมาตรวจสอบ ให้ชัดเจนนะ